วันนี้เดี๋ยวพามาดูนะครับว่าวิธีการปรับพวงมาลัยให้มันสูงต่ำหรือขยับมาหาตัวเราหรือไปด้านหน้าปรับอย่างไร ซึ่งรถทุกคันเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้ อันนี้ผมยกตัวอย่างจาก Mitsubishi triton นะครับ Mitsubishi triton จะมีตรงนี้นะครับ นี่จริงๆคันอื่นเขาก็มีเหมือนกันจะเป็นตัวนี้ ก็จะมีก้านตัวนี้ ก้านตัวนี้นะครับ เวลาเราจะปรับเนาะอันนี้ผมเลื่อนลง นะครับ เลื่อนก้านลงนะครับอย่างนี้พอเลื่อนลงเสร็จแล้ว พวงมาลัยนะครับ สังเกตเราจะขยับได้ขึ้นลงเห็นไหมอันนี้ลง นี้ลงอันนี้ขึ้น นะครับ แล้วก็ข้างมา เดินหน้าอ่าขยับเข้าไปข้างข้างหน้า ถอยหลังมาหาเรา เนี่ยยกได้อ่ะอย่างนี้ นะฮะ อย่างนี้ ขึ้นลงนี่ปรับได้หมดนะครับ ก็อยู่ที่เราจะถนัดจะเอาความสูงความต่ำประมาณเท่าไหร่ก็แล้วแต่หลังจากที่เราเลือกได้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมกลับมาล็อกที่ก้านตัวนี้เหมือนเดิม โดยการดันขึ้นมานะครับอย่างนี้อ่าให้สุดเลย แค่นี้ก็จะเป็นการล็อกระดับของพวงมาลัยเอาไว้แล้ว บางคนอาจจะ ไม่ถนัดแบบนี้สูงเกินไปนะครับ หรือมันต่ำเกินไปเราก็ปรับได้นะครับ จากก้านตัวนี้นะครับ ง่ายนิดเดียว